โอ้โห นี่ FC ช่องใหม่สองช่องนะ
ครับผม
มาทานข้าวร่วมกันอีกมื้อหนึ่งใน
บอกว่า
FC
บอกก่อนว่าฝีมือเด็กคืออร่อยหรือเปล่า
นะลงเรือลำเดียวกันแล้วเรา
ผมจะบอกว่า
อร่อยใช่ไหม
กับข้าวนี่มันเกินไป
อร่อยเกินไปผมไม่เคยรู้มาก่อน
กินแค่ผักก็บอกว่าสุดยอดแล้วนะ
เออ
แต่คือบอกว่าให้กินเนื้อหน่อยจริงอร่อย
โอ้เจ้า
แอมลึกพี่น้องแอมลึกอร่อยจริง
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
แอมลึกนะ FC
แอมลึกแอมลึกอร่อยจริง
แอมลึกนะอร่อยจริง
โอ้ พูดมากเดี๋ยวเข้าช่องลมนะ เดี๋ยวก็น็อกนะ
ดันกับเนี่ยเด้อมาแล้ว ไม่ต้องให้คุยครับดันกันเนี่ย
เต็มที่ครับอร่อยมากครับผมจะยังคืนนี้ต้องเปิดร้านนะนี่นะ
เจ๊งมาไม่ได้กิน
แต่ว่าทำไมแอดไนถึงไม่ไปไหนสักทีอ่ะอยู่ตรงนี้นะ
ทำข้าวอร่อย
ทำข้าวอร่อยนี่เอง
นั่งกินข้าวน้ำเดียว
ไม่ไปเจอทางไหนแล้ว
ๆล่าสุดเนาะพ่อไอ้นายพ่อไม่รู้ไปร้องไห้ตรงไหนนะ
มันบอกแล้วว่า
เราให้ทำไม
อ้าว
อ้าว
เจ๊ก็ไม่รู้เหรอ
โอ้ไม่รู้หรอ
โอ้ เด็กก็เหลืองทั้งตัวนะเหลืองทั้งตัวนะเด็กก็นะเหลืองกันนะ แต่พ่อเราให้นะเราให้นะว่าอย่าได้แท็กเตอร์นะ อย่า
อยากได้อะไรนะ
แท็กเตอร์ ถ้ามี30แรงเอา30แรงแกก็ได้ไม่ต้อง36ก็ได้ แกบอกว่าแกก็ ถ้าได้แท็กเตอร์แกบอกว่า
เห็นแล้ว
เราจะลงไถนาเอง
ไม่ก็แกจะภูมิใจสุดๆเลยเนี่ย แต่ตอนนี้แกภูมิใจอยู่แล้วระดับหนึ่งใช่ไหม ถ้าได้ก็จบเลย
ก่อน
ก็หักซีแกน้อย
ก็บอกเกแล้วรอก่อน
อ๋อรอก่อนนะยังมีแผนอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปบอกเลย
เดี๋ยวเราไปบอก เดี๋ยวเซอร์ไพรส์บอก
ตอนนี้นะลูกสะใภ้สั่งว่าให้ไปตัดกล้วยด่วน
โอ้
ลูกสะใภ้ปรับปรุงสระ
โอเค
ต้องรีบไปถ้าจะได้รถนะ
ก็เดี๋ยวจะบอกแกว่าอย่าเถียงเขานะ นะ
เออ
นี่มาสัมภาษณ์ก่อน
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พ่อเรา
เกได้นานนะคุณยิงนั่นเนี่ยนะ แกบ่นนานนะ ไม่ ได้เลย แต่แกได้สงสัยรถจะไม่ได้พักเลยแหละ
แกจะดันยกข้างล่างมา
ดันอย่างเดียวเลย
แฟนจะไปไหน ผู้หญิง
อะไรอยากปรุงสระ
อ๋อรู้แล้ว รู้แล้วเรากินข้าวเกือบ10 โมง
แม่ กิน
เขาว่าอยู่ กินอิ่มอยู่อะ
พี่ก็ทำเนาะ
มันค่อยดูค่อยมาค่อยดู ค่อยดูหน่อยค่อย
มาใน FC ข้าวมันเด็ก
ครับกินข้าวครับเด้อกินข้าวครับ ค่อยดูหน่อยจะค่อยแล้ว
ไปกับข้าวมันเจอนี่ กะเพราไข่ดาว
ข้าวครับไม่เด็ด เอาตัวกินแน่ เอาอยู่
ผมก็
เดี๋ยวว่ากินไปกินนะ
เดี๋ยว
สั่ง
ฮะ
สั่งเลย
พี่ยากะเพราได้ที่ปันตังนี่นะ
เออ เออ นี่เนาะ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 
น้องพูดทำที่อะไรจบเนาะ
โอ้
แกงส้มอะไรจบเด้อน้องพูด
เจ็บเลย
อันตันเตี้ยแล้วก็กัก
ต่างพูดเยอะ
ต้องตาให้ตากันปลาช่อนลุยสวนให้ต้องตาคนกว่านี้รสจัดจ้านกว่านี้ แต่แกงส้มอาคนหรืออากา
เอง
แต่รสชาติสมัยนี้
เดี๋ยวรู้รสชาติก๋วยเตี๋ยวเลยอะ
ไตปลา
อันเรื่องให้เจ้าเชื่อแฟน ใส่ปลาสำเร็จเลย
อันมีจะนอนเนาะ
แล้วให้กับปรุงเอสแซ่บเอ
ทำเพลงต้องลุกแบบ
ลมยาอันนะอันหิงตัวไหน
ขึ้นแล้ว
แต่แกงส้มอ่ะดีมันแบบว่ามีแต่ว่าสมุนไพรไงเครื่อง
ครับ
มันมีผักมีเครื่อง
วันนี้แม่มาต่อยก็หิวนะซีทุกท่านก็เลยไม่ได้มาทานข้าวด้วยเนาะ
นี่มันจะตำอะไรตำอะไรตำต้น
ตามข้าวคั่ว
ตัว
มันได้ส้มตำ
แล้ว
ไม่มาเคยจากฝีมือหิน้ำพริกกะปิ
เออ
น้ำพริกกะปิ ทอด ให้เชื่อให้มันโทรมา
โอ้
ลืมลูกลืมเมียไปเลย
โอ้ลืมลืมไหม ลืมมันลูกบอล
ลืมฝีมือลูกฝีมือเมีย
อืม
ไม่รู้
พูดได้พูดให้มัน เข้าหูทางบ้านหน่อยนะ
เมื่อกี้เหี่ยวไปป้าเมียอยู่เมื่อกี้นี้
เออ
เมียเซิงมาปัวได้โดนละล่วงกว่าจะไหนเนาะ
เออ แต่นี่เรื่องเมียกินนี่มวยพูดเนี่ย นี่มวยพูดก็อย่า
ก็ติดกับเอาฝีมือแน่ยังกึมไปกับไปโดนละลวงกว่าจะ
หรือว่าเราไม่เคยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เห็นมากยังไม่ค่อยพูดเนี่ย
ไม่ค่อยบอก
เออ
เมียเจ้าในอีโวตะรุมเมื่อย
เออ ถ้าเปรียบกับยังกึมนี่คนละอย่างแล้ว
เอา
ฟ้ากับดินเลย
ตุบตับอย่างเดียว
เออยังกึมถ้าพูดกรุงเทพแต่ยังกึมแล้ว
ไว้เบาได้บ้างยกมืออย่างเดียว
เดี๋ยวยังกึมมันมีอะไรคุยเฉย
เออจริงๆด้วย เห็น
ไม่มีพิษ
เห็นแต่คนพูดนะ ว่าจะยังเป็นภาษานั้นได้ป่ะภาษาแก เราธรรมดาเนาะ
แต่นั้นพ่อปูก็ถือสาสิพ่อปูยังไม่เห็นถือสาเลย
เออ ศึกษาก็ไม่ได้รถไถดิ
ใช่
เออศึกษาไม่ได้รถแทรกเตอร์สิครับ
ไอ้นายมันให้พ่ออยู่แล้ว
เออ
แต่ลูกสะใภ้นะสิเออ
เออ เบิร์กให้อยู่เกลบอกเก่งให้ปากไง
ต้อง
เออลึกก็จะซื้ออยู่ ก็สร้างบ้านเสร็จก่อนค่อยซื้อเนี่ย
ทำตัวเองก่อนเนาะ
เอาดีนะตี แม่นายจะออกแท็กเตอร์นะพี่น้อง
ครับผม
ให้พ่อ
อืม
วันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ
ครับผมครับครับ
นี่คนไทยพูดไอ้โจนี่ดันซาเอา ดันกันเบียดอะไร เยอะจับฮะคิดว่าดันกี่
เยอะเยอะเยอะ
เป็นคนใหญ่ ทำเที่ยวผัดผักบุ้งว่ะ
ตั้งหน้าพูดมาเดี๋ยวน้อยไปเลย เอ้ยอะไร สะพานสะพานดิ
นะ
สะพานเลย
สะพาน
สะพานยี่ห้อนะ
ครับ ครับเข้ามาเลยครับตอนนี้อยู่ไหนครับ
อืม จริง
อันออกมาเลยครับผมมีคนเดียวเลย ครับ ครับผมได้ครับ
ลองเจ้าเดี๋ยว ลองเจ้าเหรอเออ
มีพาเราที่ร้าน ไทยวะเนาะ
เดี๋ยว
ร้านค้า
เบอร์
เคอรี่อ่ะ
เออ
ต้นมากที่ไหนเลยพระเมืองจีน
เออ
อันนี้มุด
เขาวันนี้ยังมากเลยมีพระอะไร
เออ
เคย เราไปเนี่ย ถ่ายแล้วบึ้ง
ต้นมาก เราเนาะมีครับ
ครับ ครับผมเอามาเลยครับ
เอาเลยเอา